สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ก็มาเที่ยวป่าเที่ยวเขากันครับ มาเจอกับรังผึ้งร้างซึ่งถูกลมพัดปลิวตกลงมา หลุดเป็น3ชิ้นครับผมเก็บเอามาเรียงรวมกัน ดูว่ารังมันจะสักแค่ไหน ผมว่ามันน่าจะเป็นรังผึ้งหลวง หรือว่าผึ้งป่าบางคนก็เรียกผึ้งใหญ่ อันนี้ไม่รู้ว่าเขาเป็นรังที่ว่ามาเกาะชั่วคราวแล้วก็ อาทิตย์สองอาทิตย์แล้วก็ย้ายไป หรือว่าจะเป็นรังถาวรที่เขา ทำจนฟักตัวอ่อนจนตัวอ่อนแข็งแรงแล้วก็ ทิ้งรังล้างหนีไป อันนี้ไม่รู้จริงๆนะครับ มาพบมาเห็นโดยบังเอิญก็เลย เก็บภาพบันทึกเอามา แบ่งปันเอามาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูได้ชมกันครับ มันก็ไม่ใช่ของแปลกอะไรหรอกครับแต่ว่า นานๆได้เจอสักครั้ง สีเขาสวยเลยครับ อีตรงนี้จะเป็นส่วนสีน้ำตาลไหม ส่วนที่เป็นสีน้ำตาลไหมนี่ จะบาง แต่ส่วนที่เป็นสีเหลืองนี่จะหนา จะใช่ตรงที่เขาเก็บหัวน้ำหวานหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ เนี่ยครับที่เขาเรียกว่าหัวใจร้อยห้องก็หัวใจรวงผึ้งเนี่ยครับ อันนี้ตกมาจากกิ่งที่สูง ก็ยังมีติดอยู่ที่กิ่งอีกเล็กน้อยครับ ครับก็นำมาแบ่งปันกันชมครับรังผึ้งร้าง มาดูรังผึ้งแบบ ระยะเผาขนกันครับ ถ้าเราเห็นรังเปล่าๆอย่างเงี้ย ก็ดูไม่ใหญ่แต่ถ้า ตอนที่เขามีตัวจับอยู่มันจะดูหนาดูใหญ่ ครับก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ